กระเป๋า คนผลิตกระเป๋าตอนนี้สมัยเนี้ยเขา มีลวดลาย แบบกระเป๋าที่ แตกต่างกันไปมาก เรามาดูวิธี การใช้และลวดลายที่ว่า กระเป๋ารูปทรงต่างๆที่มันแตกต่างกัน ดูรูปทรง ผลิตออกมาเพื่อ อย่างใบนี้อ่ะ เขาผลิตออกมาเพื่อที่ คนเดินเล่น ไม่ต้องใส่ของเยอะ ใส่มือถือใส่บัตรประชาชนใส่สมุดบัญชีไม่กี่เล่ม ร่องรอยการแล้วเขายังมีสายตรงนี้สะพาด อันนี้คือพาดเราเข็มขัดร้อยที่เอว เห็นไหมทันสมัยไหม ของยี่ห้อดังๆมัน ส่วนใหญ่เขาจะทำดีมาก เวลาร้อยนี่เขาก็แกะสายออก ของเกส ภายในก็ มีที่ใส่บัตรประชาชน ใบขับขี่ ใส่กุญแจหรือจะเป็นกุญแจตรงนี้ก็อาจจะใส่พวก ของมีค่าเป็นทองหรือแหวนสร้อยแหวนเงินทองก็ล็อกไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้ ไม่ให้เลื่อนไปเลื่อนมา แต่ส่วนใหญ่ถ้าไปเดินเดินเยอะๆกระเป๋าอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับ ไปเดิน ส่วนใบนี้ ใบนี้ก็เหมือนกันรูปทรงเขาจะไม่ทำใบใหญ่มาก มันจะมีรู้สึกกระเป๋าพวกนี้มันจะมีประมาณ สองสาม ไซส์ น่าจะสามไซส์ เนี่ยอันนี้คือไซส์คล้ายๆกัน ดีกันอย่างนี้เลย เรามาดู ไม่ควรที่จะสะพาย ไม่เกินไม่ควรเกินสามไซส์นี้ อันนี้ถือว่าไซส์เดียวกันไล่เลี่ยกันอันนี้ของอะไร Prada Burberry Armani ดูไซส์เลยนะอันนี้ปาดเป็นอยู่ไซส์เดียวกัน คล้ายๆคล้ายๆไซส์ผู้หญิง ไซส์ ผู้ชาย ครับคล้ายๆสามไซส์ นี่ ไม่ควรซื้อเกินสามไซส์นี้ส่วนมากก็จะผลิตออกมาประมาณสามไซส์ หนึ่งสองสาม สามไซส์นี้ อย่างเราเลือกที่บอกอะถ้าเราจะไปเดินไกลมากๆไปเที่ยวหรือไปไปเที่ยวไหนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเดินไกลอะไม่ควรเกินเกินสามไซส์นี้แต่ถ้าจะดีสุดก็คือไซส์อย่างเงี้ยเหมาะ สองไซส์นี้ แล้วถ้าจะไปเดินไกลมากเราอย่าเป็นหนังแท้ เราเลือกที่เป็นหนัง เป็น พี วี ซี อย่างเบนโปรในของอังกฤษเนี่ย อันนี้เป็น พี วี ซี มันจะเบา ข้อดีมันจะเบากว่าหนังหนังแท้อันนี้จะเป็นหนังแท้ เนี่ยมาดูทีละใบเลยนะตอนนี้อันนี้ใบนี้ไปแล้วนะมาถึงใบนี้ พลาด้าเขาดูเขาทำยังไง ความรู้ทั้งนั้น เนี่ยอย่างภายในเนี่ยระบุ ดูระบุงานบุงานเห็นไหม แบบพวกเนี้ย เคยคุยกับเซลล์ ทางเมืองไทยนะ เขาบอกว่าแบบพวกเนี้ยเป็นแบบใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ที่คุณชอบ อยู่อยู่ที่คุณชอบชอบแบบไหม แล้วหลังๆเนี่ยแบรนด์พวกนี้จะเข้าไปดูเนี่ยไม่ใช่ดูง่ายๆนะ เขาจะคัดคนซื้อ คนซื้อนี่ถ้าอยู่ๆเขาจะให้ต่อแถว ตอนนี้แบรนด์ถ้าถ้าเขาสังเกตนะถ้าอย่างในเมืองไทยลองไปดูได้ส่วนใหญ่ถ้าแบรนด์ที่แพงๆอ่ะ เขาแค่ต่อแถวเข้าคิว เหมือนเขาจะคัดคนซื้อว่า ถ้าคนไหนไปดูสืบราคาอะไรเขาจะไม่ไม่ให้เข้า เน้นเลยคนนั้นถ้าเราไม่คิดจะซื้อเราก็ไม่เข้าอยู่แล้วใช่ไหมถ้าคนต่อแถวนี่ส่วนมากเขาจะเดินคุมเลยนะเพื่อที่ว่าจะขายสินค้า เพราะนั้นเรามาดูกันความรู้ตรงนี้ดีกว่า ใบนี้เป็นใบ สำหรับ ใส่เนี่ย เหมาะสำหรับใส่อะไรรู้ไหม รูปทรง ส่วนใหญ่รูปทรงแตกต่างกัน อย่างใบเนี้ย เขาทำมาเพื่อใส่สิ่งของตามรูปทรงแบบเนี้ย เรามีสิ่งของตามรูปทรงอย่างเงี้ยเราก็ใส่ รูปทรงยาว เห็นไหม หรือของที่เล็กกว่าเงี้ยเราใส่ได้ เขาผลิตออกมานี่แล้วจะเป็นเบานะใบนี้เขาทำจากคล้ายๆผ้าไนล่อนนะไม่ใช่หนังแท้ จะเป็นเบา เดี๋ยวมาดูนะ ดูทีละใบส่วนใบนี้เป็นลูกฟู่เลยนะ ใบนี้ดีมาก อันนี้เป็นผ้า ผ้ายีนหรือผ้าลูกฟู่เลย ทำจากผ้าวัสดุ ยี่ห้ออะไรเบเบอรี่อ่ะ เบเบอรี่ญี่ปุ่น ขั้นตอน ป้าย เห็นไหมงานสวยไหม สวยมากนี่คือเอาเอาแบบที่ว่าเดินทางไกลๆหมายถึงว่าเราเดินต้องการเดินแต่มันไม่หนักมาก ไปเดินเที่ยวไกลๆไปไหนละ อ๋อนี่ คิว อาร์ code อยู่ข้างใน ไม่เห็นนี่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  เจแปน อยู่ข้างใน สวยไปคนละแบบ ที่ใช้ส่วนใหญ่ทุกชีวิตประจำวันจะชอบใบขนาดนี้ เนี่ยอามานี่ ใบขนาดนี้ ผมว่ามันสะดวกแล้วมันไม่หนัก ถ้าเลยขนาดนี้ยังไม่ค่อยชอบแล้ว คือนอกจากต้องมีสิ่งของที่เยอะกว่านั้นอีก สิ่งของถ้ามันมันไม่เยอะ ไม่เยอะมากก็จะไม่ ไม่ค่อยใช้อะครับ มันแต่อันนี้ออกแบบเรียบๆออกแบบแนว แนวยาว ลึก เรามีของลึกๆก็จะใส่ได้ เนี่ยแต่แนวนี้ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันล้วง มันล้วงลึกเวลาลึกหาของมันจะแล้วมันแคบหน้าแคบเห็นไหม เราจะล้วงเนี่ยเห็นไหมลึกเดี๋ยวจะมาสาธิตว่าใส่แค่ไหนถึงจะเหมาะ เดี๋ยวเรามาดูมันล้วงลึกเราทำให้หาของลำบากเวลาฉุกเฉินเราหาหายากมาก ใบนี้ถือว่าไม่ค่อยชอบมาก มันลึกไป คือต้องใส่ของที่มันลึกอะ ใบนี้ใบนี้ก่อนนะเบนโปใบนี้เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วถึงบอกว่าถ้าไปเดินเล่นไกลๆเนี่ยอย่าเลยไซส์นี้นะครับ ส่วนใหญ่นี่จะทำมาเรียบๆเขา จะใส่ได้เฉพาะไอ้เหมือนใช้ใช้ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเด็กผู้ใหญ่ คนแก่สะพายได้หมด แนวจะเรียบๆไม่ได้ระบุ ว่าเพศอะไรใช้ เห็นไหม ภายในเห็นไหมจะทำใกล้เคียงกันหมดเลยคล้ายๆกันเห็นไหม เป็นรูป คนขี่จักรยาน ที่ของประเทศอังกฤษนะครับอังกฤษ เห็นไหม ของแท้จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมกระเป๋าพวกนี้นี่ ได้ได้รับความนิยมมาก ที่ประเทศอังกฤษ แถบตะวันตกนี่เขานิยมกันมากดังมากเบนโป สวยมากๆนี่ก็มี มีสลักเบนโปหมด เวลามีน้อยเดี๋ยวพยายามจะเร่งเร็ว เราให้ดูความนี่เราไม่ต้องไปเดินที่ไหนเลยเนี่ย เห็นไหม เดินนี่ ความรู้ทั้งนั้น ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นลูกครึ่ง ลูกผสม พี วี ซี ผสมหนังแท้ ขอบนี่เป็นหนังแท้ พี วี ซี ก็ทำให้น้ำหนัก เบาลงมาเยอะ สำหรับคน คนชอบเดิน ห้างเดินช้อปปิ้งเดินต่างประเทศ ใส่เอกสารแต่ใส่เอกสารต่างประเทศก็ควรจะต้องเป็นใบไซส์นี้นะเพราะใส่ของได้เยอะอีกนิดนึงแต่ถ้าในประเทศเราก็ใบเล็กๆอย่างเมื่อกี้ เนี่ยมามาใบนี้นี่ไซส์เดียวกัน ขนาดเดียวกันเห็นไหมเป๊ะเลยนะ ใบนี้คือกุชชี่ ดูภายในบุ งดงามมาก ใบนี้คือ หนังแท้ๆล้วนๆเลยซับในด้วย ผ้าครับ ดู โอ้โห ข้างในนี่อลังการมาก เห็นไหม แต่ส่วนมากก็จะทำเป็นเรียบๆง่ายๆนี่บอกโค้ดเลยเนี่ย ปั๊มเลยเนี่ยกุชชี่ อันนี้ที่การต้องการบอกบอกแบรนด์ โลโก้มันก็คือ จะให้ดูความแตกต่างของ แต่ละ ยี่ห้อแต่ละแบรนด์ ว่าเขาทำมาเป็นไงส่วนใหญ่แนวจะคล้ายกันหมด อยู่ที่ ความดังของ ของยี่ห้อละ ยี่ห้อหรือ อยู่ที่ ความนิยมนี่ เขานิยมอันไหนมากกว่ากัน เนี่ย แต่อันนี้น้ำหนักจะเยอะนะถ้าเดินไกลๆเนี่ย ถ้าไปเดินนะเพราะว่าน้ำหนักเยอะสุด นี่ก็หนังแท้ นี่น้ำหนักจะเยอะ ถ้าเดินไกลๆจะรู้สึกว่า ไม่ควรเอาไปเดินนำไกลๆมากๆนะ ถ้าเดินห้างนิดหน่อยก็เหมาะ มาถึงใบนี้ โอ้โห มีมาหมดดันฮิล อันนี้เป็นกระเป๋า ใส่เอกสาร เขาจะเน้น เน้นทรง โอ้นี่มันจะใช้นานไปนี่ เขาจะเน้นเป็นทรงทรงแข็ง เพื่อที่ว่าจะไม่ให้เอกสารที่เราใส่เนี่ย มันยับ ไม่ให้มันยับ ข้างในเนี่ย แพงมากนะยุคนี้ถ้า แบรนด์นี้ดันฮิลนี่ แพงมาก <laughs> หรือว่าโคตรแพง <laughs> ข้างในจะเน้นเอกสารอย่างเดียวเห็นไหม ตรงๆเรียบๆแล้วก็จะมีซับคล้ายๆว่าทำให้มันแข็งไม่ให้ยับ ดันฮิล อ่ะ มาเร่งเร็วแล้ว อันนี้ก็เรียบๆนะ มา ส่วนแบรนด์สองแบรนด์นี้ก็ อยู่ในหมวดนี้ นี่เห็นไหม ส่วนมาอันนี้อันสุดท้าย Paul Smith นี่ Paul Smith เป็นผ้ายีนผสมหนังแท้ Paul Smith เนี่ยเนี่ย Paul Smith ทำมาเพื่อ ใส่ เป็นถุง สำหรับใส่พวกโฉนดที่ดิน หรือว่าใส่พวกกล่องเกิ่งอะไรมีกล่องอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าก็ได้เนี่ยของแนวเนี้ย ใส่เนี่ย จะใส่พอดีเป๊ะ เห็นไหม งดงามมาก เน้นเป็น เป็นถุงเป้คล้ายๆถุงเป้ แล้วก็จะมี กระเป๋าด้านเล็กเอาไว้ใส่กุญแจเพราะว่าไม่มีซิปไม่มีอะไรเขาเน้นซิปจะมาอยู่อันนี้กุญแจหรือของสำคัญจะมาอยู่ในนี้ สวยมากๆ เห็นไหม เนี่ยมีปั๊ม แบรนด์ พอลสมิธ ซิปดีมากเลยงดงามมาก นี่ซิปก็มีปั๊มโลโก้อยู่นี่ โค้ด เห็นไหม เอาละเราไปมาดู เราจะมาดูว่า แบบไหนถ้าเอามาเน้นสะพายแบบไหนที่ว่าสะพาย ดีที่สุด มาเริ่มเลยนะ ตอนนี้เรามาดู การสะพายนี่แบบไหนที่มัน ดูดีที่สุดแล้วสบายที่สุด อย่างนี้นะ อย่างใบนี้เนี่ยสั้นไป สั้นไปเยอะเลย อย่างนี้ไม่ไม่เหมาะสมเพราะว่าเราเราจะล้วงอ่ะเราล้วงยากมากเพราะมันสั้น มือเราเนี่ยมันก็จะเหลือ เหมือนเลือดไหลไหลเวียนของเลือดมันก็ไม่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 ไหลสะดวก เรามาลองดูก็สองสามใบ นี่ดู ใบนี้ก็ถือว่าดี พอได้ดี การสะพายนะ มันต้องสะพายประมาณแนวนี้ คือมือเนี่ย เราต้องสามารถช้อนจับ เนี่ยจับได้เวลามันเรามีของหนักหรือของอะไรอุปกรณ์ที่มันหนักเราต้องบังคับประคองมันได้เวลาเรากระโดดหรืออะไรพวกนี้ หรือเวลาเราจะล้วง เวลาเราจะล้วงอะไรอย่างเงี้ย เราล้วงอ่ะดูนะ มือเราจะพอดีเห็นไหม การล้วงเห็นไหมเราจับนี่เห็นไหม ล้วงแต่ถ้าเรา นะเรามาดู ล้วง มันอยู่ในแนวนี้อยู่ตรงแนวแนวตรงนี้ มาดู เร่งเร็วแล้ว ใบเนี่ยจะชัดกว่าอันนี้ชัดเจนเลย อย่างนี้นะ ครบเอาไม่เป็นไร เนี่ยเรา เห็นไหม มือเราช้อนปุ๊บซื้อของหนักวิ่งกระโดดเราหนีบได้ หนีบ อย่างนี้กระโดด แล้วล้วงเนี่ย เห็นไหมมือเราสามารถลูบได้หมดเลย ล้วงได้หมด แต่ถ้าเราเอาเป็นอย่างเงี้ยดู ตอนนี้นะ อย่างเงี้ยเราเราล้วงยังไง ถึงไหมอ่ะถ้าเราบางคนสะพายถึงอย่างนี้เลย ล้วงถึงไหม ของก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาฟาดกระเป๋าเสียหายเข้าของสมมุติมีของสำคัญเป็นแก้วหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ฟาดถูกแตกไหมแตก เห็นไหม อย่างนี้ก็ไม่ได้ คุณจะล้วงยังไงล้วงมันก็ติด ส่วนแล้ววิธีดีสุดก็คือ สะพาย แนวนี้เลย เห็นไหม นะ มีสิ่งดีๆให้พวกพวกเรานะ